สวัสดีครับ พบกับเรานะครับ ทีมงานตกปลาพ่อบ้านใจกล้านะครับ แต่พ่อบ้านมีอยู่คนเดียวนะครับ มีแต่แม่บ้าน ครับผมพ่อบ้านก็กำลังไปจอดรถครับ ที่เหลือก็อ่าพ่อบ้านมากกับพ่อบ้านแดนนะครับ
เข้าของอ่ะ
ผมก็ไปจอดรถอยู่นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขื่อนเขาแหลมนะครับ
หิ้วไข่ค่ะ
ผมก็ วันนี้เรามาแพตกปลาขุนช้างครับ ผมก็ แพนี้ก็เป็นที่ มั่นหมายมาหลายรอบแล้วว่าจะมาก็ยังไม่ได้มาทีครับ ก็รอบนี้นะแดนก็ จัดให้ครับ ก็เตรียมขนของลงครับ ตอนนี้เราจอดรถเรียบร้อยแล้ว เหลือ อ่าน้ามาดกับน้าแดนนะครับเอารถไปจอดอยู่นะครับตอนนี้ครับ ของ
นิดหน่อย
ของ ที่เตรียมมานะครับ นิดหน่อย นิดหน่อยจริงนะครับ
นิดหน่อย นิดหน่อย
นิดหน่อยจริงนะครับนี่
นิดหน่อย
นี่มาอยู่แค่สองวันหนึ่งคืนมาอย่างครับเป็นอาทิตย์
ไข่แตกไปแล้วอ่ะ
นี่ครับ
อ้ายไข่แตก
อ่า ชิบหายแล้วใครแตกก็
ตอกประคอง
เดี๋ยวเราก็รอเรือมา รับไปลงแพนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาเจออีกทีลงแพนะครับ
ใส่
อ่า ทีมงานครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นเรือเรียบร้อยครับ รอเข้าหมายครับ ไปแพขุนช้างครับ นี่เราก็มาถึงแล้วครับ แพของเราครับ
ไม่ไหวอ่ะ เข้าห้องน้ำลำบาก
อย่างซิ่งเลยครับ อันนี้พี่ช้าง จัดมา ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็ขนของลงแล้วครับ แล้วก็ เตรียมตัวประกอบคันครับ
ที่ที่ถังนั้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตักน้ำเดี๋ยวตัก
เอานี่ลงก่อนนะ
เอาแก้วลงมาหรือเปล่า
อากาศหนาวที่หายแล้วว่ะ อากาศโคตรหนาวเลย หนาวจริงๆ
พี่เอาคันกี่คันอ่ะ พี่กี่คันนะพี่
ฮะ ห้าคันก็พอ
อ้าวเราบอกให้เรามาเยอะ
เอามาเลยหมายถึงก็นั่นก็บอกกี่คันพอไอ้ ลอกมันมีไอ้ บีจี แล้วมันเอ็น เก่าสี่สิบปอนด์ตีไม่ออก เอามาเผื่อเจออะไร
ป้าเจี๊ยบจะไปถ่ายวิว
ไอ้บึกลอกพังได้เปลี่ยนแค่นั้นเอง
ม้าเข้าห้องน้ำ
รีบมาลงมาก็
เราเห็นคาบูที่ ช้างเสร็จ
รอบดึกเรามีมาม่า
พอมันตั้งพอมันตั้งอย่างนั้นแล้วแม่งโคตรน่าซื้อเลย
ก็ป่าเอาบีจีมาหมด
จีจีไม่เล่นเลย
พอมันตั้งอย่างนั้นแล้วแม่งโคตรน่าซื้อ ก็มันน่าเขาทุ่น ตีมันทุ่นเป๊ะเลย แม่นเกิน อยู่ อยู่อยู่ ปุ๊บไปทีก็เอ้าน้องหวิงน้องหวิง
ไม่ใหญ่ก็เบิกเลิกไว้ก่อนนะ
โอ้โหใหญ่มากเลยอ่ะ
เอ้าคุกเกลือคุกเกลือ
อุ้ยโทษ
เพราะป่ามันเอาออกไม่ได้อะ
โอ้โหดูนี่มีเสียง
แล้วมันยึดมาไม่มาวัดเองอะ
มึงวิ่งนำหน้าอ้วนอ่ะ
ก็ คัน คันเอ้ยตัวแรกมันต้องเบิกเลิกก่อน
แล้วเมื่อกี้โยนบุหรี่ไฟฟ้าไปไหนวะ
แหม
เอาไม่มีอ่ะ
ดูดิ
อีกแล้ว
พอ พอปลา
มึงไม่ต้องซื้อใหม่แล้วนะ
ถอยไม่อ่านปุ๊บ
แม่งเห็นตัวใหญ่แม่งออกตัวเร็วมากเลยอ่ะ
พอปลาขึ้นตรงนั้นปุ๊บแม่งตอดเลยกระตุกเลย
แช่ตรงไหน
โทษโทษโทษ
กดแดกอะไรวะ
ระวังหลุม
แสดงว่าแดกไอ้
โอ้ยก็เหลืองเลยเนี่ย
ไอ้นั่นนี่หว่า
มัน
นันนันนันอย่าเพิ่ง
มันยังกินมันไม่ไป
ว่านี้ไปไหม
แดดกันนะ
กดเหลืองกดเหลือง
ไม่กินตัวใหญ่
ใช่ใช่กดมันจริงไอ้ที่ไอ้ไอ้นี่มาที่ไอ้
มีแหลกมาแล้ว
แหละ
เฮ้ยนี่จะทำอร่อยอยู่
ได้ละจ้าตัวแรก
เฮ้ยเกลือได้ทำงานแล้วเกลือ
มีนี่ไป
อาเตรียมไอ้นั่นเลยตะแกรง
มันกินหมูอ่ะแดงเอาค่ะ หมูอ่ะกูว่าใครวะ
เอามึงเอาไป
ไม่ใช่หมุนหมุนไปดิหมุนไปเออ ไป
ไม่เห็นดึงแล้ว
ถึง
อยู่ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องไม่ต้องงัดขนาดนั้น
กูจะตกน้ำไหม
แล้วไปไม่เป็นไร
ดูร่องให้เต็มดิ
ร่องนี้แหละร่องกลางเหรอ
เอออยู่ตรงกลางอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้
ตกน้ำไม่เป็นไรเอาปลาขึ้นมาให้ได้
อะไรวะหนักจัง
นี่เบาๆเบาๆเบา
ถอยมายัง
ตาตาว่าตา
ควันเอาอ้วน
ไอ้พันเนี่ยเล่นได้เลยมันเข้ามาอยู่หน้าแพแล้ว
ร่องเดิมเลยนะอยู่ร่องเดียวกันนั่นแหละ
เออเออนั่นแหละใหญ่อยู่อะ
ตาตา
เบาๆเบาๆ
ค่อยๆค่อยๆงัดค่อยๆยก
ค่อยงัดค่อยๆเยอะ
กด
เอาเข้ามา
กดลงไปกันเวลาหมุนลงไปกันเออเรางัดค่อยๆหมุนแล้วยกงัดขึ้น
มึงไม่ใช่กูเก็บสีข้างเหรอ
เอาทุกอย่าง เอา
โอ้ใหญ่จังเลยเนาะแม่สู้
อืม
แหมตัวแค่เนี้ย
ไม่ไม่
โอ้โห
ไม่ใช่ตัวเนี้ยเองดึงมันซะน็อกเลยอ่ะ
ไม่รู้ มันไม่ไปไหนเลยอ่ะ
เองดึงซะน็อกเลย
เหรอ ทำไมล่ะ
นิ่งเลยอ่ะ
ทำไมปอดแหกล่ะ
มันน็อกเลย
อ่อนแอมาก
เฮ้ยจบ
น้องนิ่งเลยอ่ะ
มันไม่มันไม่ไปไหนเลยอ่ะ
ไม่คือเนี่ยใครเขาก็คิดว่าเราซื้อมาอย่างเงี้ย
เฮ้ยกินลำขึ้นเลย
อ่ะเอาไปจับถ่ายรูป
ทำไมอ่ะเนี่ยเอา
น็อก น็อกเลย
ดูเลย
นี่น้องยังไม่ตาย
ดูให้กินโฟมกินลังโฟม
กินโฟม
เลยได้ทำได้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 เกลือแล้ว
อ่ะป้าป้าป้าเปิดครัว
ไม่เอาไม่เอาไม่ทำ ไม่เอาเก็บให้หน่อย กลัวไม่อยาก
เอา gripper มาจะให้นันจับเอา
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
อ๋อไม่ถ่าย
ไม่อยากด้วย
อ่ะเค้กขายแทนลูก
อ้าปากรอเลยอ่ะ
น้องไม่ได้อ้าปากรอ น้องโดนเบ็ดเกี่ยวแล้ว
ไอ้นินเข้าด้วย ไอ้นินเข้าไอ้นินเข้า
เฮ้ยแต่นี้ตัวใหญ่อยู่นะ
นี่ไงถ่ายต้อมดูนางฟ้า
ประมาณสี่ขีด
น่าจะได้
อ่ะ
กำลังกำลังอร่อยอ่ะ
แต่เล็กกว่าปรากฏ
อ่ะแพนถือหันมา
เอาอีกเอาอีก
มาแล้วครับฝ่ามรสุมลมแรงจะได้หรือไม่ มาไหม ลมก็แรงเหลือเกินครับ เอาได้ บัตเตอร์ครับใช่ป่ะเดี๋ยวจะกลับ
บัตเตอร์บัตเตอร์
อ๋อบัตเตอร์ครับมาแล้วหนึ่งอีกหนึ่งครับบัตเตอร์
จิ๋ว
มาแล้ว
บัตเตอร์แวน ฝ่าฝ่ามรสุมลมครับ เราก็อ๋อตกใจเลย อยู่อยู่อยู่นะคุณอยู่นะอยู่นะ
อยู่ แต่มันไม่ดิ้นไม่อะไรเลยนะ
ไม่วิ่งเลยอ่ะเฮ้ยตัวเล็ก
เอาใหญ่เกินมา เมื่อไหร่จะได้ตัวใหญ่สักที
อู้
กินอะไรวะดูลูกปลา
โจด้านข้างนี้เลย เรายกให้มันลอยหัวก่อน โตต่อ เอาน้ำมาก่อนให้เดี๋ยวโตยกขึ้นเอง
มองไม่เห็นด้วยเนี่ย
เออหนูก็ไม่เห็นเลย มาแล้วมาแล้ว
บอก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 
เย้
โอ้ย
โอ้ยได้ตัวใหญ่
ปีมาแล้วอีกา ข้าต้องการ
ไปครบแล้ว
โอ้มาที่หลังดังกว่าเว้ย
เพิ่งลงเพิ่งลงโอ้โหเพิ่งลง
อันนี้เมนูอะไร
กินอะไรวะมันกินอะไรวะโจ
โอ้โหเกือบหลุดแล้ว
โจมกินอะไรวะ
กินเจี๊ยบ
นี
เอาเจี๊ยบหลุด่เลยอ่ะ
โอ้ลุงเฟียบนะ
เจี๊ยบเจี๊ยบเล็กเจี๊ยบ
เฟียบเว้ยเฟียบ
เกือบหลุดแล้วเนี่ย
ได้ครับช้อนอ่ะ
เพราะว่า
เอา
ไอ้นี่เล็ก
โจ
มึงก็ไปพูดกับวิชาการ
นี่ มาครับ
เติมด้วย
ขวาเลยขวาเลย
โอ้ยมันนินมันนิน
หืม อืม
เดี๋ยวทำงานแล้วหมาไอ้เขา
เอาหัวหนู
ก็เองลูก ก็เองลูกติดหาง หมดเลย เมนูปลาราดพริกครับ ปลานิลสดๆตกได้ก็จัดนะครับ
โดยเชฟแดน
ยอด นี่ก็เป็น หอบัตเตอร์ตัวน้อยทอดนะครับกับปลานิลทอดครับ ขออนุญาตถ่ายภาพกันก่อนนะครับ เดี๋ยวก็คงสู้อีกสักครึ่งวันครับ จะเป็นยังไงกันต่อรอชมกันต่อนะครับ อ้าวมาไหมครับ หมายแรก หมายแรกของรอบเช้า มาแล้วครับ กำลังอัดอยู่ดีๆน้าแดนไม่บอกเลยหันมาอีกทีนึง วัดขึ้นมาซะแล้ว มาแล้วครับปลานิลรอบปลานิลรอบเช้า อ่าน้าแดนตักปลานิลรอบเช้าครับ อ้าวอยู่ดีๆ สาวขึ้นมาก็ได้ปรากฏซะอย่างนั้น ไม่รู้เรื่อง <laughs> มันเหมือนที่มันคันมันดึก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 ป่าวะใช่ป่ะ เออเราก็คิดว่าเป็นหญ้าไงก็เลยว่าเออมันเป็นหญ้า อ่าปรากฏไซส์สวยไซส์เหมือนเมื่อวานเลย มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเพราะลมมันแรงมากเลยครับเลยไม่รู้ว่าคันมันโยกหรือว่าปลายคันมันโยกโยกเพราะอะไร ลมแรงจริงๆครับ
ปลา
อื
เลิกคนขัดคนนี้เสีย
เช็คเหยื่อเช็คเหยื่อไง นานแล้วคันนั้นอ่ะ เห็นไหมบอกแล้วว่าเช็คเหยื่อ ซ้ำซ้ำเมื่อกี้ไม่ได้ซ้ำ ซ้ำ
ทำไมมันเบาๆแล้วล่ะ
เบาแล้วกันกบ
อ้วนครับมาทางนี้นะครับ มาด้านนี้
ดูด้วย
นั่นน่ะดิซื้อสวิงมาใหญ่เกิน
โน่นนางฟ้านะ
ไม่ต่อเวลาไหมขอต่อเวลา มามาเลย
เพิ่งตีไปเมื่อกี้ด้วยนะคันเนี้ย
ก็นั่นน่ะดิคันเดิมเลย ตามมามันตามมา
ใช่ใช่ เย้เย้เย้ ขยับคันไหน
ฮะโธ่
คนเดียว
เยอะปลาเองจับเองด้วย
มาแล้วมาแล้ว
นางฟ้านางฟ้า นางฟ้านางฟ้า ลอยเลย
เหมือนกันแหละอ้วนก็ทำมันตาย พันหญ้าจนตายหมดแล้ว
ตัวนี้ใช้ได้อยู่
มันดีแล้วมันเยอะ
คนกับสวิงนี่ตัวพอกันเลย
โอ้ยตัวนี้ไซส์ใหญ่ใช่
มันใส่โล
อืมไซส์ใหญ่
ต้องต้องทำมือ
ก็นี่ไงเดี๋ยวไล่เก็บละให้แดงคนเดียวมีคันหมาน มันมีคันหมาน อ๋อตัวนี้ไซส์ไซส์โลครับ
เฮ้ยเอามาเน่กูลูกเลย
ครับผมก็ จบลงแล้วนะครับกับทริปที่ขุนช้างนะครับแพตกปลานะครับที่เขื่อนเขาแหลมนะครับ ก็สำหรับผลงานของพวกเรา ก็ได้นะครับปลานิลหกตัวนะครับผมแล้วก็ปลากาดำหนึ่งตัว ปลากดสองตัวนะครับแล้วก็มินิหมอบัตเตอร์หนึ่งตัวนะครับทั้งหมดก็สิบตัวนะครับก็ ถือว่าพอใจครับ เพราะว่าเมื่อวานตอนช่วงเช้าที่เรามาก็ น้ำนิ่งๆนิดนึงสักแป๊บหนึ่งอะพอช่วงบ่ายก็น้ำลมพัดแรงมากน้ำแรงมากนะครับผมตีไปก็ ปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่เลยก็ส่วนกลางคืนเราก็ไม่ค่อยได้ตีครับเพราะว่าน้ำมันแรงลมแรงตลอดเลยครับ ก็มาต่อถึงช่วงเช้าก็ได้ สองสามตัวครับก็ถือว่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้เรา พวกเราทีมงานตกปลาพ่อบ้านใจกล้านะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับก็ยังไงอย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ทีมงานตกปลาพ่อบ้านใจกล้าด้วยนะครับผมก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ